ประชาธิปไตยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า democracy ประชาธิปไตยท้องถิ่นเราต้องบ่มเพาะ ให้ทุนในพื้นที่นะคะเข้ามามีโอกาสอาสาทำงานให้บ้านให้เมือง นะคะนั่นก็คือความหมายของคำว่าประชาธิปไตยท้องถิ่นค่ะอำนาจอิสระ นะคะที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัดสินใจ รูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่ เฉพาะเจาะจง มีอยู่2แบบด้วยกันก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาการปกครองท้องถิ่นก็คือโรงเรียนสอนประชาธิปไตยการปกครองท้องถิ่นเป็นรากฐานของการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างไรการปกครองท้องถิ่น จะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ สวัสดีท่านนักศึกษา e-learning ของสถาบันพระปกเกล้าค่ะตอนนี้ท่านก็คงกำลังอยู่ในหลักสูตรการเตรียมความพร้อมสำหรับนักการเมืองท้องถิ่น ง่ายๆค่ะประชาธิปไตยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า democracy เป็นคำภาษากรีกโบราณที่เอามาจากสองคำด้วยกันค่ะ demos กับ kratos นะคะก็คือการปกครองโดยประชาชนในการพูดง่ายๆแบบนี้เนี่ยอาจจะสามารถลงไปที่รายละเอียดได้อีกค่ะว่าประชาธิปไตยเนี่ย มีหลากหลายรูปแบบ นะคะในอดีตที่ผ่านมามักจะถกเถียงว่าเราจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าเราจะเป็นสังคมนิยมเราจะเป็นคอมมิวนิสต์แต่ในปัจจุบันเนี่ยโลกส่วนใหญ่จะเป็นประชาธิปไตยค่ะแต่ปัญหาที่เรามักจะถกเถียงกันก็คือว่าแล้วเราอยากจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหน นะคะวันนี้ประชาธิปไตยที่เราใช้กันในโลกจริงๆมีอยู่หลากหลายนะคะ เราอาจจะเรียกว่าประชาธิปไตยแบบเป็นตัวแทนประชาธิปไตยทางตรงนะคะหรือประชาธิปไตยที่ประชาชนปกครองตนเองและประชาธิปไตยที่ปกครองตนเองนั่นแหละนะคะก็เป็นประชาธิปไตยที่ใกล้เคียงกับความเป็นประชาธิปไตยท้องถิ่นอย่างยิ่ง ดังนั้นในความหมายของประชาธิปไตยท้องถิ่นจะแตกต่างจากประชาธิปไตยอย่างเป็นตัวแทนอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าประชาธิปไตยท้องถิ่นนั้นจะเน้นการให้ประชาชนทำบ้านทำเมือง เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของบ้านของเมืองโดยไม่ต้องผ่านตัวแทนค่ะ นะคะดังนั้นหัวใจของประชาธิปไตยท้องถิ่นก็คือจะต้องท่านทั้งหลายมีโอกาสของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการของท้องถิ่นโดยตรงนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองแต่หลายๆเรื่องเราอาจจะไม่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงได้เราจำเป็นจะต้องมีการเลือกตัวแทนอยู่ นะคะและส่วนที่3ก็คือประชาธิปไตยท้องถิ่นเราต้องบ่มเพาะให้ ทุนในพื้นที่นะคะเข้ามามีโอกาสอาสาทำงานให้บ้านให้เมือง นะคะนั่นก็คือความหมายของคำว่าประชาธิปไตยท้องถิ่นค่ะการปกครองท้องถิ่นก็คือการที่รัฐบาลกระจายอำนาจความรับผิดชอบ นะคะอำนาจในการตัดสินใจให้กับพื้นที่ เพื่อให้พื้นที่สามารถจะจัดการชีวิตของพลเมืองของตนได้ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะคะถามว่าอะไรเป็นหัวใจของการปกครองท้องถิ่น นะคะก็จะมีหลายองค์ประกอบแต่องค์ประกอบที่ให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของอำนาจอิสระ นะคะที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัดสินใจนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังต้องมีเรื่องของการแบ่งเขตรับผิดชอบนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีความเป็นนิติบุคคลด้วย นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรจะต้องมีแหล่งรายได้ค่ะนะคะถ้ามีแหล่งรายได้ก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะมีสตุ้งสตางค์งบประมาณเอามาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ นะคะนอกจากนั้นยังจะต้องมีกลไกที่เข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนด้วยประเทศไทยเนี่ย มีรูปแบบการปกครองท้องถิ่น5รูปแบบด้วยกัน โดยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือ รูปแบบการปกครองท้องถิ่นที่ เฉพาะเจาะจงมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา และรูปแบบทั่วไปนะคะซึ่งประกอบไปด้วยเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะและองค์การบริหารส่วนตำบล รูปแบบทั้ง3ที่พูดถึงจะมีอยู่ทั่วทั้งประเทศไทย นะคะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าการปกครองท้องถิ่น ทีนี้มาถึงประเด็นที่ว่าการปกครองท้องถิ่นเป็นรากฐานของการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างไรนะคะทำไมเราจำเป็นจะต้องส่งเสริมกัน ประการแรกเลยค่ะการปกครองท้องถิ่นพูดกันตรงไปตรงมาก็คือโรงเรียนสอนประชาธิปไตย นะคะเราจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเด็กก็ต้องไปโรงเรียนนะคะแต่ว่าการปกครองการเป็นประชาธิปไตยเราคงสอนกันไม่ได้ในห้องเรียนค่ะดังนั้นเนี่ยการปกครองท้องถิ่นก็เหมือนกับห้องเรียนใหญ่ๆที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาลองตัดสินใจเลือกผู้แทนเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีโอกาสมาใช้เหตุใช้ผลและเนี่ยถึงได้บอกว่าการปกครองท้องถิ่นก็คือโรงเรียนสอนประชาธิปไตย ประเด็นที่2ค่ะที่สำคัญก็คือการปกครองท้องถิ่นนั้น เป็นแหล่งบ่มเพาะผู้นำทางการเมือง เราอาจจะชอบนักการเมืองซึ่งไม่ค่อยมีประสบการณ์แต่จริงๆในนานาประเทศเนี่ยเขามีความเชื่อว่านักการเมืองก็ต้องผ่านประสบการณ์มานะคะการที่มีคนเคยผ่านประสบการณ์ในการทำงานในระดับท้องถิ่นมาก่อนก็จะเข้าใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นเข้าใจความรู้สึกของประชาชนมีโอกาสนะคะเข้าไปแก้ปัญหาให้ประชาชนสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการบ่มเพาะให้เรามีผู้นำทางการเมืองที่รู้รอบนะคะแล้วมีความสามารถที่จะสื่อสารกับประชาชนได้อย่างดีด้วย ในประเด็นที่3นะคะเรื่องของการปกครองท้องถิ่นเป็นรากฐานของการพัฒนาประชาธิปไตยมันเป็นโอกาสให้ประชาชนได้ปกครองตนเอง นะคะไม่เช่นนั้นเนี่ย ถ้าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยระดับชาติเลยนะคะประชาชนก็ต้องดำเนินตามการสั่งการของส่วนราชการต่างๆเราก็จะไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจด้วยตัวเองการตัดสินใจด้วยตัวเองถือว่าเป็นหัวใจของประชาธิปไตยค่ะด้วยเหตุนี้ทั้ง3ประการนะคะเราจึงเชื่อมั่นว่าการปกครองท้องถิ่น จะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ